ชุดโกโกวาปะ
หลาย หลายคลิปมากพี่จำไม่ได้แต่คือมันแบบมันโซนนั้นอะเออ
เอาโกโก้ครันช์มา
เออ
อันนั้นมา
เราเองต้องชื่อโกโกวาก็ชีพีเอสไม่ได้ให้เขา
แล้วนางเป็นไวรัลเยอะมากตอนนั้น
มันคืออะไรอ่ะ
ชุดโกโกวา
โกโกวา
ชุดใน Squid Game
เอาโกโก้ครันช์ไหม
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
ตอนนั้นก็คือเป็น TikToker ท่านหนึ่งที่คนก็ติดตามเนาะเออคิดไหมว่าเขาจะมาติดตามเราขนาดนี้
เพื่อนสนิทสองคนตอนนั้นเราเขาเล่น TikTok กัน
อ่า
แล้วเหมือนเขาเล่น TikTok แล้วแบบเขาได้2,000วิวแล้วเขาเอามาให้ดูแล้วผมแบบเฮ้ยคนดูมึง2,000วิวคือมึงดังแล้วนะเว้ย
โอ้โห
อะไรเงี้ยผมแบบ เออมันผมก็เลยลองเล่นบ้างแล้วแบบสิ่งที่ผมทำในช่วงนั้นผมก็แค่ถ่ายสิ่งที่ผมทำจริงก็คือ
เออ
ช่วงนั้นผมติดถ่ายรูปผมชอบแต่งรูปถ่ายรูปแต่งรูปที่แปลว่าไม่ใช่
อืม
แอปแบบดึงหน้านะแบบว่าสีอะไรเงี้ย
เออ อืม
ผมก็เอากล้องเก่าของพ่อมาตั้งขาตั้งในสวนที่บ้านนั่นแหละแล้วก็
อืม
จัดฉากอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่าย
อืม
แล้วก็ถ่ายเบื้องหลังไว้แล้วก็เอาไปโพสใน
อืม อืม
TikTok แบบเป็นแบบ
ปรากฏว่าอืม
one day photo shoot vlog with me อะไรเงี้ยจนมันมีคลิปหนึ่งที่แบบได้12,000วิว
มัน mass เนาะ
เป็นคลิปแรกได้12,000วิวแล้วผมแบบ บอดี้การ์ดอยู่ไหนอะ
<laughs> ไม่ต้องให้ดูช็อตเมื่อกี้
อะไรวะ มันคือความรู้สึกตอนนั้น
ใช่ไหมอืมคือเกลียด acting เมื่อกี้มากเออตอนที่อยู่โรงเรียนเราเป็นยังไง
มันผมไม่เรียกว่า popular
อ่า
ผมว่ามันคือคนได้เห็นหน้าเราแล้วแบบคุ้นหน้าเราเฉยๆเพราะว่าเวลาเปิด
อืม อืม
feed TikTok เราเจอใครเราแบบขำเรากดไลค์เราเลื่อนเราก็ลืมชื่อเขาแล้วเราแค่แบบเออเราเคยเห็นหน้าเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม อื
ช่วงนั้นที่แบบว่า
ม
TikTok เริ่มมีคนดูเยอะๆอะไรเงี้ยแบบมีเริ่มแสนพอ
อืม อืม
เวลาเดินเซ็นทรัลบางทีมันก็ได้มีคนมองมีเดินผ่านแล้วแบบชุดโกโกวาอะไรเงี้ยแบบ <laughs> เอาบทผมมาพูดอะไรเงี้ย
เออ คือแบบเป็นคลิปที่ mass เนาะเออ
เออก็ตลกดี
แล้วคลิปไหนที่ยอดวิวสูงสุดแบบ mass สุดในช่องเรา
จริงๆ
หลายคลิปเกิน
คือตอนนี้ที่ mass สุดคือ เป็นเพลงทักครับ
อ่าอืม
ไม่รู้คุณจะเดิน
ขณะนี้ 5:59 นาที
อืม
ก็คือผมเอารูปตอนผมป.6 กับม.3 มาเทียบกันคือหนวดยังเป็นก้อนอยู่
มาเทียบกันคือแบบ
แบบว่าเลออนหนึ่งก้อน อะไรวะ
<laughs> เออ
ม .3 ผอมลงมาก
อืมอืม
ก็เลยแบบเอาคลิปมาต่อกันแล้วคนก็แบบเฮ้ยว้าวคนเดียวกันจริงเหรออะไรเงี้ย
อ่า อืม